มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ อาจารย์จินตนาวัชรโพธิกรวันนี้มีเรื่องราวของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของประเทศต่างๆนะคะ มีประเทศไหนบ้างไปฟังจากอาจารย์จินนี่ค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกท่านอยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันค่ะ เพราะว่าเสาร์ที่2ก็จะเป็นเสาร์ที่เด็กๆรอคอยมาทั้งปีเลยค่ะ นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ ทีเนี้ยของประเทศไทยเราอะค่ะ เราจะจัดทุกเสาร์ที่2ของเดือนมกราแต่ว่าทุกท่านเคยสงสัยไหมคะว่าจริงๆแล้วอะต่างประเทศอะ Do they have the Children Day? พวกเขามีงานวันเด็กหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จินนี่ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ว่าจริงๆแล้วอะเขาก็มีเหมือนกันค่ะ เพียงแต่วันที่ของเขาอะไม่เหมือนกับเราแค่นั้นเองนะคะ อย่างประเทศเกาหลีใต้ วันเด็กของประเทศเกาหลีใต้อะค่ะ จะตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมค่ะ So the 5th of May, the 5th of May. ส่วนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็จะตรงกับ 17 of May, 17 of May วันที่ 17 ของเดือนพฤษภาคมค่ะ แล้วก็ยังมีประเทศจีน ลาว เวียดนาม พม่า แล้วก็กัมพูชาค่ะ ประเทศเหล่านี้เนี่ย วันเด็กจะตรงกับวันที่ 1 มิถุนายนค่ะ หรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า the first of June, the first of June จำได้ไหมคะ จำเดือนภาษาอังกฤษได้ไหม อาจารย์จินนี่เคยสอนร้องเพลงไปแล้วนะคะ กลับไปทบทวนที่จดไว้กันด้วยนะคะ ส่วนประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ USA United States of America จะตรงกับอาทิตย์แรกของเดือนมิถุนายนค่ะ the first week of June, the first week of June ยังไม่หมดค่ะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีประเทศอังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษจะตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ 14 of July, 14 of July และประเทศอินโดค่ะ อินโดนีเซีย ก็จะตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคมค่ะ 23 กรกฎาคมนะคะ 23 of July แล้วก็มีประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านเรานะคะ ไม่ไกลกันมากเนาะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ จะเป็นศุกร์แรกของเดือนตุลาคมค่ะ สัปดาห์ที่ศุกร์แรกของเดือนตุลาคม so the first Friday of October, the first Friday of October แล้วก็ประเทศมาเลเซียค่ะ มาเลเซียจะเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะคะ The last Saturday of October นะคะ ประเทศมาเลเซียนะ ยังไม่หมดค่ะ เรามีประเทศฟิลิปปินส์กับบรูไนค่ะ อีก2ประเทศเนาะ สำหรับประเทศฟิลิปปินส์กับบรูไนค่ะ วันเด็กแห่งชาติของเขาจะตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายนค่ะ 20 of November 20 of November แต่ว่าทุกท่านค่ะ มีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาไม่เหมือนประเทศอื่นๆนะคะ นั่นก็คือ Japan ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการ celebration การเฉลิมฉลองวันเด็กเนี่ยตามเพศค่ะ ซึ่งจะจัดกันคนละวันด้วยนะคะ อย่างวันเด็กผู้ชายนะคะ วันเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะจัดวันที่ 5 พฤษภาคมค่ะ the 5th of May แล้วก็วันเด็กผู้หญิงก็จะจัดวันที่ 3 มีนาคมค่ะ so the 3rd of March the 3rd of March นะคะ มีนาคม March นะคะ ก็เป็นความน่ารักน่ารักแตกต่างกันของวัฒนธรรมต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจินก็มองว่าถ้าเรามีวันเด็กแห่งชาตินะคะ ประเทศอื่นก็น่าจะมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เราก็ไม่ใช่จะให้ความสำคัญกับเด็กๆแค่วันนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าทุกๆวันก็น่าจะเป็นวันที่สำคัญสำหรับเด็กๆค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีความสุขกันเยอะๆ สวัสดีค่ะ บาย
ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะโอ้ทำให้เรารู้นะคะว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะที่จัดงานวันเด็กแห่งชาติแต่ช่วงวันเวลาก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ของไทยเนี่ยจัดช่วงนี้ดีมากเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะเวลาเด็กๆไปเที่ยวก็จะได้ไม่ร้อนยิ่งเนี่ยวันนี้อากาศเย็นสบายเลยนะคะเหมาะกับการที่จะนำเด็กๆไปเที่ยวในงานวันเด็กแห่งชาติค่ะวันเด็กแห่งชาติปีนี้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะคะ